สวัสดีครับมื้อนี้วันอังคารที่ 15 เมษายนนะครับ 2568 นะครับเป็นมื้อสงกรานต์อยู่ครับ นะครับนี่คือตลาดวัวบ้านจาน นะครับ อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ เอาเดี๋ยวมีเท่าไรก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งกันนะครับมื้อนี้ มีเท่าไหร่ก็ถ่ายให้ดู แม่นี่ของไผของยายวี่บ่ยายวี่
พ่อของผม
โอ้ของยายการบ่ครับ แม่สาวบ่นี่ได้ตัวเดียวนี่บ่ครับบ่
ตัวเดียว
ตัวเดียวออกให้ก้อนโมเลยนี่ตัวเดียว
ครับผมครับผม
งามๆนี่เอา ในตลาดนี่งามกว่าโม <laughs> แม่สาวจักปีแล้วครับนี่
โอ้ยสิปีไปปลายเนี่ยครับ
ปีปลายๆเนาะสูงเท่าไหร่
ได้นอกได้นอก
สูงเท่าไหร่ อันนี้ผู้สนใจบ่นี่
มันจะบ่103อยู่บ่ครับ130 บวก
130 บวกหมดแล้ว35หมดแล้วเนาะ130บวกเอาประมาณนี้เนาะปีกลัวๆเด้อ ถกถอนบ่ได้
บ่มีนะครับ
ไม่มีเลย
ได้คุณภาพเบิด
ได้คุณภาพเลย
กันคุณภาพ
ทั้งใต้ก็เห็นอยู่ หางก็ยาวอยู่ เท่าใดแล้วราคาเพิ่น
ราคาเปิดไว้17ครับ
โอ้ราคากับบ่แพงนะ 17,000
ครับผม
ฮู้ก็ฮู้ ว่าเปลี่ยนแต่ไปเลี้ยงนี่ฮู้ก็ฮู้เด้อครับเด้อเอา17 17,000 17,000 บาทครับต่อได้น้อยใหญ่กัน
ครับผมครับ
ต่อได้เด้อ ต่อได้ครับเอา 17,000 แม่สาว
ครับ
ปีกลัวๆนี่แหละเนาะ
ครับ
เบอร์โทรครับ
061ครับ
061
3730
3730
487ครับ
487
ครับผม
มาเอาไปเลี้ยงน้อยๆในการเนาะ
ครับผมครับ
โทรมาหาแน่
โทรมาหาเนี่ยบ่ซื้อกัน
<laughs> ในการ
ว่าจะโทรมา
บ่ได้ซีเรียสหยัง
บ่ได้ซีเรียสขอแต่โทรมา
ซื้อบ่ซื้อบ่ว่าขอให้โทรมาหาแน่
ซื้อบ่ซื้อบ่ว่ากันขอให้โทรหาเนี่ย
ว่างเว้นโดนแล้ว
ครับผม
โอ้ยขอบคุณหลายๆในการเด้อจากอำเภอนาคูครับ
ครับผมครับครับ ครับผม
เอา 17,000 เด้อ นี่ครับแม่นี่ล่ะเอางามกว่าหมู่แล้วมื้อนี้
วันนี้เป็นนางเอกอยู่มัน
เป็นนางเอกอยู่มื้อนี้
ครับ
พ่อผู้อื่นขี้ไล่ <laughs> เป็นนางเอกอยู่ ยายวี่ขอบคุณหลายกัน
ครับผมครับ
ได้หยังมาแล้ว มูนุยปุ้ยนี่นะ ใส่ตัวใดเนี่ยมูนุยปุ้ยอยู่เดี๋ยวนี้ แม่นหมดเลยอยู่เนี่ย โอ้มื้อนี้ยายวี่เอาแบบนี้เนาะแม่สาวนี่นะ
ครับแม่นเบิดแหละทั้งสี่ตัว้นี่แหละครับ
โอ สาวนี่เพิ่นคือสมบูรณ์เดี๋ยวนี้
45,000นี่
เอาสี่ตัวนี่นะ
ครับ
เหมาไปเลย
เหมาไปเลย
บ่แยกเป็นตัว
บ่ครับ
โอ้ เป็นตัวเมียทั้งหมดบ่
ครับตัวเมียทั้งเบิด
โอ้ อันนี้เป็นแม่เพิ่นบ่
ครับแม่ลูกแม่ลูกครับ
โอ้มันเป็นแม่ลูกอันนี้ลูกตัวนี้
บ่ครับลูกตัวนั้น
โอ้ลูกตัวนั้น
ครับตัวนั้นลูกตัวนี้
ตัวนี้ลูกตัวนั้น
ครับ
ตัวนั้นลูกตัวนี้
ครับ
ลูกตัวเมียทั้งหมด
ลูกตัวเมียทั้งหมด